แต่ว่าดูจากท่าทางแล้ว เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ โอเคครับผมสองเพลงนะฮะ รู้จักกันทั้งสองเพลงใช่ไหมครับ รู้จักเพลงที่เพิ่งจบไปชื่อเพลงอะไรฮะ
หัวใจกันฟ้า
เมื่อไม่นานมานี้ได้ยินเปิดที่ Green Wave ของเราด้วย ครับผมเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นยังเปิดอยู่ขอบคุณ Green Wave มากนะครับผมที่ชวนมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ใครทาสีเล่นจักรยานแล้วบ้างวันนี้เนี่ย ใครมือเลอะบ้าง กลับบ้านไปเนี่ย3 วันยังล้างไม่ออกเลยนะ <laughs> จริงๆล้างออกเอาแค่เอาผ้าถูนะเอาผ้าถูขูดๆก็ออกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะใกล้วัน Earth Day แล้ว อีก2 วันจะเป็นวัน Earth Day วันที่ 22 เมษายน วัน Earth Day ทุกคนอยากเห็นโลกเป็นสีอะไร สีรุ้ง โอ้โห อ๋อผมไม่รู้จะพูดยังไงเลย อยากเห็นโลกเป็นสีอะไรถามอีกทีนึง
สีเขียว
สีเขียว สีชมพู ผมก็อยากเห็นโลกเป็นสีชมพูครับพอพี่ตูนบอกไว้อยากให้โลกนี้เป็นสีชมพู เพลงนี้ทุกคน ช่วยกันร้องดังๆว่าสีชมพูได้ไหมเอ่ย ลุกได้ลุกลุกกันนะ ใครรู้ใครก็เป็นประจำ กับจักรยานสีดำมันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อยดี จะให้เขาที่ ก็รู้แต่เพียงทั้งข้างคงยังไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีมันต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถไป ให้มันไป ให้หัวใจของเรา ให้รถมีแฟนสีชมพู ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันมันชื่นใจ ความสุขมากพอชีวิตก็สู้ต่อไป เรื่องไม่ดีไม่งามมากมายจากโลกวุ่นวายกลายเป็นสีดำ ถ้าหากคนเรายังรักกันดี ต่อไปที่นี้ คงไม่บอบช้ำ ก็รู้แต่เปลี่ยนทั้งโลกคงทำไม่ไหว เป็นธรรมดาให้ทำอย่างไรทำได้เพียงแค่สติ๊กเกอร์แปะโลกนี้ไว้ ให้มันเป็นสีชมพู ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชม รอยยิ้มให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ ความสุขมาพอ โลกนี้ฉันได้เพียงใด เราได้ขยับกันหน่อยยกไหล่พอนะขอยกไหล่ โลกที่ยังคงรักยังคงมีความรักที่รักเป็นดังสายลมช่วยกันรอ ฟ้าที่ยังร้องยังคงร้องน้ำตานองตาลองไปเธอจะใจหายเหนื่อยล้า รักที่เคยรักใจยังรัก ใจยังเหน็บหนาวให้รักเป็นดังเชื้อไฟชีวิต โลกในวันนี้ใจดวงนี้ยังคงมีความหวังแม้จะเหนื่อยเท่าไรแม้จะหนักแค่ไหนเพียงใจยังมีรัก ทุกคนขอลุกขึ้นหน่อยได้ไหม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 โอเคทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยให้มันไป ให้หัวใจของเราได้รู้ ที่โลกนี้เป็นสีชมพู รอยยิ้มให้กัน ทุกวันต่างก็ชื่นใจ อากาศสดใสอะไรอะไรก็สีชมพู ในเมื่อเราใครๆก็รู้ ที่โลกนี้เป็นสีชมพู รอยยิ้มให้กัน ต่างก็ชื่นใจ อย่างสดใส โลกนี้จะงดงามเพียงใด I wish all my world is pink.